พี่พี่แยมเมื่อก่อนแกเป็นแยมสตรอเบอรี่ตอนนี้แกเปลี่ยนเป็นแยมส้มเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> นะคุณแยมตอนนี้เครียดเลย <laughs> ไม่ต้องเครียดนะหัวเราะไว้ครับหัวเราะไว้ <laughs> ฝ่ายประชาธิปไตย เอาละครับวิถีทางประชาธิปไตยนะ เออก็เรียกว่านัตถิกัมมังสมะพาลังแรงใดในโลกเสมือนแรงกรรมไม่มีครับ <laughs> ใครจะไปคิดครับนะฮะ ว่าพี่แยมถาปณีเนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวนะโอ้โห วันหนึ่งจะโดน ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยเองแซะ <laughs> นะครับก็คือพี่อ่าพี่เคใช่ไหมเขาคนนี้ชื่อเคหรือเปล่านะเห็นในข่าวเขาบอก เออเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยชื่นชอบพี่แยมมากเลยนะแต่ก่อนนะพี่แยมเป็นพี่แยมสตรอเบอรี่ว่าอย่างนั้น แต่ในนี้เป็นแยมส้ม โอ้พี่แยมแกขึ้นเลยแกขึ้นหรอกไม่ได้นะคะไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะเสียชื่อนะคะไม่ได้นะคะ เคกันบอกเอาผมขอโทษครับผมขอโทษ <laughs> เฮ้ย นะแกก็เลยโอ้โหโมโหเลย แกรับไม่ได้จะมาหาว่าเป็นแยมสตรอเบอรี่ได้ยังไง นะครับเป็นแยมส้มได้ยังไงไม่เคยเกี่ยวข้องกับส้มเลยนะไม่เคยเกี่ยวอะไรเลยนะว่าอย่างนั้น เออ มันมีแยมอะไรมั่งอะ แต่ที่แน่ๆนะครับพี่แยมเนี่ยนะ เออ แกก็ไปทุกม็อบเลย <laughs> นะครับไปทุกม็อบแหละแกก็ทำหน้าที่แกแหม เวลามี ม็อบสามนิ้วม็อบส้มเนี่ยนะครับแกก็ไปตลอด นะแกให้พื้นที่ตลอดนะครับไปไลฟ์สดตลอด เออ นะเพราะว่าม็อบสามนิ้วตอนนี้ใครก็อยากเป็นส้มหมด นะครับขนาดขนาดอ่า อะไรอ่ะพิธีกร พิธีกรที่เคยติดคุกอ่ะนะครับยังโมโหเลยบอกโอ้ผมหาว่าผมเป็นส้มได้ยังไง <laughs> นะ เออนั่นแหละใครไม่เป็นฝ่ายตัวเองก็นะครับ เป็นส้มเป็นแดงอยู่อย่างนั้นแหละนะไม่มีสีอื่นเลยนะครับไม่ไม่ทำไมพี่แยมไม่เป็นไปเป็นสีเหลืองบ้างใช่ไหมอืมไม่มี นะครับเพราะเขาอยู่แต่กับส้มก็เลยเป็นสีส้มละมั้ง <laughs> ใครว่าพี่แยมไม่เป็นกลางปะโถเอ้ยนะครับ นะแกก็สนิทกับ คือแก๊ง ไอ ที วี เก่าอ่ะใช่ไหม อืมนะครับแกก็สนิทกับไอ้พวกนี้แหละนะ พิธีกรนักข่าวจาก ไอ ที วี เก่าทั้งนั้นแก๊งเดียวกันทั้งนั้น เออ นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ้จอมจออะไรนะไอ้ ไอ้จอมเพชรประดับอะไรนั่นน่ะนะก็หนีไปแกก็สนิทกันแกก็รู้จักกันนะครับ เออ ในวงการนักข่าวเนี่ยมันก็ มีอยู่ไม่กี่คนแหละครับที่แบบ นะส้มๆแดงๆอืม นะฮะ แหม เอียงกระเทเล่บางสื่อก็โอ้โหดูไม่ได้เลยบางสื่อก็เอียงกระเทเล่ นะครับก็มีแต่ท็อปนิวนั่นแหละนะสีสีค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสีที่ ขาวผุดผ่องบริสุทธิ์ว่าสีท็อปนิว <laughs> นะฮะเออแต่ที่แน่ๆนะครับสีส้มนี่กลัวสีท็อปนิวมากนะสีท็อปนิวนี่สีเหลืองว่ะ โลโก้ก็เป็นสีเหลืองสีดำใช่ไหม เออ นะครับสื่อสมัยนี้นะอืม เอียงกระเทเล่ไปหมดแล้วนะครับดูได้ไม่กี่ช่องนะ เออแหม <laughs> ไปหาว่าพี่แยมเป็นแยมสตรอเบอรี่ได้ยังไงเป็นแยมส้มได้ยังไงนะครับเออ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ